สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันนะครับผม อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟ หกหนึ่งสาม นะครับผมที่ผมจะย้ายมาเล่นนะ ก็สำหรับ ไอ ดี หกหนึ่งสาม ก็แจกไปแล้วนะครับผมในชุมชนเลย ก็ยินดีกับคนที่ได้ไปด้วยนะครับผม ก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมตามคลิปมาแจก ไอ ดี กันต่อนะครับผม โอเค แอดกันมาได้นะครับผมสำหรับชื่อหมาวัด จริงๆจะตั้งว่าหมาวัดนะครับ แต่ว่าเกมมันไม่ให้ตั้งนะ มันบอกคำหยาบ ก็น่าจะหยาบตรงหมานะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะสำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะ ผมจะทิ้งโค้ดไว้ที่คำใต้ล่างคำอธิบายนะครับผม ก็สามารถไปกดใช้โค้ดกันได้นะ ผมก็กรอกโค้ดหมดแล้วนะครับผม โอเค แล้วก็สามารถแอดกันมาเพื่อสอบถามข้อมูลได้นะครับผม นี่นะ พิมพ์ชื่ออย่างง่าย โอเคนะผมวันแรกนะครับผมวันแรกก็ให้เล่นตามเนื้อเรื่องไปเลยนะ จบที่เวล ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับผม ประมาณนี้นะ และก็โฆษณานะครับผมให้ดูเป็นอันนี้นะ ของทองนะครับผม เราไม่ดูแล้วนะ ไอ้ช็อกโกแลตนะครับผม ช็อกโกแลตนี่ผมว่าจะไปซื้อเอาวันอาทิตย์นะครับผม คือประมาณ พันแปดสิบ นะครับผม ได้ สามร้อยหกสิบ พลังงาน เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาซื้อให้ดูนะครับผม พลังงานวันนี้นะ ผมซื้อไป หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ครั้งนะครับผม แล้วก็จะไปซื้อตั๋วดำนะครับ ผมจะซื้อสัก ยี่สิบ ใบพอไหมเนี่ย ไม่พอ เฮ้ย พออยู่นะครับผม ซื้อ ยี่สิบ ใบก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม แล้วก็เก็บเพชรไว้ใช้พรุ่งนี้ต่อด้วยนะครับผม เพราะว่าพรุ่งนี้มันต้องซื้อพลังงานซื้ออะไรด้วยนะเนาะ วันนี้ก็อาจจะต้องใช้เพชรอีกนะครับผม เพราะว่าต้องซื้อไอ้อันนี้อีก อันนี้คุ้ม ได้ทั้งอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับผม โอเค กิจกรรม ก็มาเล่นอันนี้กันนะครับผม แนะนำมันจะได้เพชรนะ สำเร็จท้าสู้จีนอสนะครับผม มันจะได้เพชรนะ ก็ถึงประมาณด่านที่เท่าไหร่ไม่รู้นะจำไม่ได้ แล้วก็ไปฟาร์มของอุปกรณ์กันนะครับผม ราชาใต้ดินนะ ฟาร์มจนป่องม่วงหมดเลยนะครับผม โอเค สำหรับวันแรกก็ไม่มีอะไรมากนะ ทำภารกิจให้ครบนะผม ทั้งประจำวันแล้วก็โซนิกนะ อันนี้ผมเหลือ หักใช้กระป๋องนะครับผม แล้วก็ตีอุปกรณ์นะ เดี๋ยวผมก็จะไปลงนะครับผม ก็แอดกันมานะครับผม ก็สามารถแอดมาพูดคุยกันได้นะครับผม อันนี้ก็แชร์นะครับผม จะแชร์ก็ได้นะ เพราะว่ามันได้ ห้าสิบ เพชรนะครับผม
趣味でヒーローをやって。
ไซตามะนะ นะ เดี๋ยวก่อน ไซตามะก็ทำภารกิจนะครับผม ให้ครบนะ ก็จะได้มาสุ่มสตอรี่นะครับ โอเค มันก็ไม่มีอะไรนะครับผม สำหรับวันแรก อืมนึกก่อนไม่ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ อ่าโอเค ผมว่ามันไม่มีอะไรละ อ่าแล้วมาดูกันตรงนี้ดีกว่านะครับ ของไม่พอ นี่ผมว่าจะ เค็มนะครับ พูดจริงๆ อันนี้นะเราเรามาดูกิลกันนะครับผม อย่างแรกเลยรับก่อน ได้มาแค่เจ็ดตัวเอง อันนี้ผมจะ ตีไว้ตีตอนกลางคืนนะครับผมอย่างที่บอกไว้ แล้วก็จะตีผัดกันตีนะ อันนี้ บีดคิงผมจะตีแค่สองครั้งนะครับผม แล้วก็ มอสคิโตโก้ตีแค่ครั้งเดียวนะ เออ เดี๋ยวดูตัวผมนะครับผม ตัวผมก็ยังประมาณนี้นะ ก็จีนอสไม่ได้เข้าร่วมทีมนะ เพราะว่าผมไม่มีคอนะครับผม มีแต่คอจีนอส เอส อาร์ นะ ของก็ยังประมาณนี้อยู่นะครับผม โอเค ผมว่ามันผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สามารถแอดกันมาได้นะครับ แอดมาคุยกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะครับ ลิงก์โค้ดอยู่ใต้คลิปนะครับผม